ถ้าข้า่ะบายดีและพี่ทุกท่านเพราะว่าเราได้ออกให้ออหน้ามื่อนี้เราเริ่มใช้กองกระโปงหน้าเทอะมาเฮอกะเอาได้กอนเบ็ดมาแล้วเ,เริ่มใช้แล้วบัดนี้นะเพราะว่าจากเมื่อก่อนนะเบสเท่าเชื่อมใช้บ่ได้บัดน,นี้เราถึเริ่มใช้กองอีกก่ะคือถ้าเขาหน้าเพราะว่าาเพี่รถน้องชายออกเขาเอารุร่รนโอเคต์คุณออกแก่มาจนจะเดินทางไปได้ หน้าเอากันหน้าหอดเตยเป็นคนเดเพราะว่าเดินทางมันจะไกล์เตยก็จะหอดบน YouTube ทางมาหายขากับฮอดบนที่ขา,ข,าข,าข,าขาอยู่แต่คนจูบน้อยเา้าอยู่พอขามาหาตนมันตุนอหากอยู่หากินยังได้วันนี้รมหนา,นาวขนาดนี้นะี่นี่คือเป็นมันต้นที่เขาก้นเขาไม่ทานเป็นก้นม่ต้นพอได้หลายเติมเลยนะแต่ยังบ่ท่านพอปั่นอยู่ มันได้หลายกว่านี้พราะจะปั่นไหนไปกองไว้แต่ก้นแล้วแล้วก็กองไว้กองไว้มันหลายทุกคนออกไปปั่นตามที่หลังทุกคนเลยต้นเอาเวกานชาดอนไปไข่ต้นล้วเราจะไปใช้โชว์มันกะแปลเลยตาต์เบอร์เลอ่ะบัดนี้หลังจากว่าเ้ามาเ้าเทงนะเ้าสิบป่าต้อยบุแดงก็ทุกคนเลยต้อยบุแดงมากินง่ายก็จะไข่หรือไม่ไข้ไอสิบห้าต้อยมึงก่อนตัวนี้เป็นหนทางที่เ้าไป่าต้อย มดแดงกันทุกคนเพราะว่าโมีิยังอยู่คงกินเท่าที่พาตัวมดแดงก็ไม่ใช่ไข่แล้วบ่าทางเข้าไปทางมดแดงก็อึดเด้ทางมดแดงก็บโมจิมี เรามาี่ทั้งหมดแดงทุกคนผู้ชูงเลยทั้งหมดแดงอยู่ปลายไม้ขึ้นาหารลรองมปก่อนมันไข่แล้วมันบบไข่โอ้ต้นมันนะมันอยู่ลำนี้แหละมันแดงเอาจะขึ้นไปหาอยู่ทึงบ่ คือหัางเดียวขึ้นหานนบโลกเงินคนเลยข้างเลยหักกปะเลยเลยเอาไปได้ไป่าห้างไม่เลยถ้าห้างได้หานลงมาได้ยังจึงเอาคือทางเขาจะเดินทางไปหาห้างไม่นะเขาเอาไปไเลยหัางนะ อเราเดินทางมว่าหมูอแดงข้างไม้ก็พบห้างมูอดแดงทุกคนนี่ไข่รหรือบ่ไข่ยังไปยักห้างขี้ง่ายอยูงไงไ่ได้เราจะคือไปตัดมาก่อนอ้าววันนี้เราจะคือไปตัดหมูอแดงห้างนี้ก่อนทุกคน,น ต่าทางบดเดาก็ลุกมาแล้วบ้านี้วัวจะเอาไปบึงก่อนาหาันลงมาไขาบ่บอกนี่บ่นเชื่อเขาไงนี<อ>่ไข่ไข่น้อยเลย,ย,ยไขยบย่บัวใหญ่ คือไข่มนะูแดงเาเรับทุกคนหลายเติมไปได้เอาต่อยห่างเดียวหนึง่งให้สัพหาต่อยอีกทางหน้าก่อน,นมันพออยู่พอกินพื่อแล้วเดี๋ยวนี้ยังบ่พอกินอยู่ให้สัพหาต่อยใหม่อีกยังมูชุมมากะถือไปหน้ามันก็ยังมแงงูแดงเราบคิวอาเลย คือเ้ามาพอหางมูดงแดงเลยทุกคนมีตั้มในหางนี้จะไข่หรือบ่ให้ทานเขาไปเบิกกระเป๋า,ปา,ก,าก่อนอยู่หกไข่บอแม่เอนมก็ตื่นเลยหางแดงอ๋อห้าวใจอยากเ้าแล้วเล,วเลย,วยเราไข่อ๋อ เราไข่ไข่เมี่ยงคู่เชียงอย่างนี้เขาโคตบนอทิพน์นะโอ้ไข่โคแล้วนี่ไข่หมนะูแดงนี่เลีล้ยงไรทางเขาไปหาห <c oughs> ม,มูแดงนะทุกคนโอ,โอ้มีทับทับเลืกกลอกหรืเลยน้ำแห้งมาเลย โอ้ทำนี่พ่นะมีแต่ห้อยแบบช่งห้อยเห็นห้อยแบบ่างห้อยบางาทิตปลาแถวนี้นะแต่น้ำแห้งหมดเลยไม่มีน้ำโอ้หลังทำปลาทำกวางไงคนห้าวกระนี่โอ้เมาวานี่มีทำถึงบรรทุกคนนี่โอ้ทำนี่แห้งเลอกโอ้ทำนะโอ้ทางไปทางใดนแบบนี้ไม,ม่มีทางไปแลยแบบนี้ ไปบป่ได้อ่ะถ้าไปบ่ได้เขาก็กลับคืนโมเป็นอยังทุกคนเดีย๋ยวพาเลาะคืนก่อนไปบ่ได้จะขาดทำใครหิวแถวนี้ทางออกไปโอ้พอห้องบุได,ด้เลยพู้ห้องบุได,ดก้กันทุกคนเอาฉบักมาก่อน ไข่หรือบปกไข่เอาไปบักมันก่อนต้นมันอยู่นน้อยอยู่ดีต้นใหญ่ต้นใ่นใหญ่เขาจะบักเอาแล้วฉับนี่ ไข่โบขาดเลยใหดย้ดึงลงเบิ้งโอ้ยดึงบอลงเกี่ยวคือคือเกี่ยวอยู่ถึงโฟบอลลุ่งดอวยปุ๊บคือห้งองขอแดงเขาตัดลงมาได้เรียบร้อยแล้ว เลยหลายตัวไปรบุดแดงเขากันคือที่นี่เป็นคนทางที่เขาเดินทางไปหาไข่บุดแดงเลาะมือเทงเขานะทุกคนเพราะว่าฝ่ยเลยโอ้ยทางไปกันเนาะ แดงอย่าอึดเดี๋ยวบูย <si มี่ห่างบูแดงถ้ามีพอได้อยู่ไข่มันนลยคือไข่บูแดงนะกรได้หลายเติมไปทุกคนเลยอืไข่ตื้งๆเลยไข่มะมะถ้งหมดไข่น้อยใหญ่เลย เจ้าว่าเขาได้หลายแล้วเขาขีมือฮะกิ้วให้ยู่ให้กินอยู่เทงเขาก็เดียทางเขามือเทงเขาเพราะว่าไม่ทราบเป็นคนเป็นต้นกับลู่นคนนะเขาขิไปหาอยู่หากินคือทุกมือมาหากินทุกมือเลยผมไม่มีของกินเลย บานได้ขุดคูดนินเนาะได้บอกเคสนะพวกกรปูโอ้ชาวชอยลูกชวาวไล่นี่ยายวัดชาวบ้านอื่นนะได้บอกกระปูนี่ยังมีคุ้งยังมีคุ้งโอ้ยพวกกับปูกับธุรกิจย้อนนี่บุคุ้งนี่นี่นี่ปวดแผลพอแล้วนี่แต่พอได้หลายนะไปไปเมื่อหากิ้วใคร,ร 100, 000, บุญดังกิน หลังจากเราเอามาตอนชมก็มาแล้วมาเอาเพลงบทที่เฮาอยู่เราไม่ทานไปกะเลิมจีหากิ้วไข่แกงกินนะแกงง่ายพุ่งคนก็ไข่มูแดงพุ่งคนก็ไข่มูชมนะก็ไข่าขามันก็ลายเด้อยเป็นคนนึง ngắm cái ra đấy, cái mẹ kể, mà còn, lại rồi đấy. kêu bảo mẹ mình ô, bảo bảo mẹ mình ô, mình đi xem, bảo mẹ mình này น้ำนอยคิวไม่ได้ใช่ไนี่น้ำน้อยครับุตรเอกหลายคุณเหรอคิวบม่ได้น้ำดื่มไท่งามเลยข่าวชว้อยอยู่ ทุกนี่ไข่มาแล้วทุกคนอูร้นอนแล้วพ่อพ่อเราไปให้อาให้ยุ้ยกินนี่โอ้ไข่บนแดงเข้ยิ่งขึ้นรู้กับปุ๊บน้ำใจแบบรูปน้ำไข่ยันไนงะ เช้ใช้ถ้วยอเผาวล้างหม้อล้างนะฮะใช้หม้อไหม่แกงเลยทุกคนโอ้ตัไใ่มันขาวงามขนาดเลยนี่โอ้ชุ่ยอดเลยเต็มถ้วยบุงยย้งใหญ่หนึ่ง แล้วไอ้ชอยพี่จิตตจับแจวชื่อแขมไข่มดแดงคนทุกคนชอ้ชอยพี่ออล,ลงมาค้างเนะลยมอไข่มดแดงานะ ไข่หมดแดงเขากับพดเรียบร้อยแล้วทุกคนเลยเอาหมอชีไดห้หากินข้าวกินน้ำเลยบ้านนี้หมอพดทล่ะลุมกบพัดวูดอยู่โว้ย

tầm kiếp tầm kiếm Em trông như khóc bơm vâng. sắm sài tình kinh Nghe ngay ngay ừ. ngay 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 นี่เข้าขุ่มเดีผ่านคนเจ็บแควลูกเขากินด้ยขมือนีนะเพานะ,ะขขน,นะานึ่งบะไรย่ำอะไรเจ็บแคลกไปยี่นะันแกิ้าการทุคนพอแกงโคแดงเ,เ,เข้าไปต่อยมือเว้นี่แหละมือเขาคนได้ดดกิน,ง,นง่าย แค่พ <that> ูดเพราะเธอสิคมัดเหนื่อยแบงเน็ต เขาจะเองว่าคือจะเขาดินจักะเห็นาเ้ป่งข้าวฮะทำบริกิข้าวนึงกิขขาหุ่ ขัดอันเก่งเก่งข้าวปลาแดงนะแต่่ได้กินเติมนะเก่งข้าวปลาแดงนะอะไรสยไม่้ข้วกับบมี กองไว้ทั่วเลยนะหามันต้นเขาง่ายตื่อไปอะมันควาชอยชอยกับแม้เพิ่นไปแท้คนคนมันตุนคนเออแต่จะคุมแล้วแล้วเฮาชีคนไปกอง อเอาขูดแต่ช้อยกับแม่เป็นขดุดข้นขึ้นมาไม่ทานมันก็ย่นย่นอยู่ลูกมันต้นไปนกับก,ก,ก,กองอยู่แต่หาหดยังมันทันแล้วอยู่โอ้โอหนักโอ้ยญ่มันดก บ่ายเย็นจกว่าเอา,เอา,เอามาหน้ากะทำลยเอาเิมือบานก็นอ๋อเดินทางเมื่อบานกันเทอาทางลงง่ญ่แลวทุกคนเลย แต่เมื่อนี่ก็ขำตัวไปอย่างหอนบ้านผอมไก่ก็อยากชิมเมื่อตะเว้น เจ้าว่าเฮาเดินทางมาแต่หน้าฮอทเฮิรนเขาเฮิร์น,นเขาทุกคนเลยฮอดแล้วบัดน,นี่ก็คนทางเขาก็มากใจเติบเหงฮอ,ดอหดนะมาดีดวง้าก็เฮามาเฮิรนแล้วก็จะปิดคลิปนี้ไว้ขอ,ขอ,อคำมุกขอบใจผู้ติดตามนะครับชมคิดหน้าพอกันใหม่